เป็นหนึ่งในบุคคล องค์กรนักธุรกิจ นักบริหาร และเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ชมรมปันน้ำใจ อุ่นไอรัก ได้พิจารณาคัดเลือกเข้ารับรางวัล Global Biz Award สองพันยี่สิบเอ็ด และกินรีทองมหาชนครั้งที่ เจ็ด นั่นคือผลิตภัณฑ์ Sandy Cream ของผู้บริหารคนเก่ง คุณรติกานต์ เหล่ากอแก้ว ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ชั้น สิบ รัชดากรุงเทพมหานคร โดยได้รับเกียรติจากพลเอกเชษฐา ฐานะจาโร เป็นประธานในพิธี
สวัสดีนะคะรัติการเหล่ากอแก้วเจ้าของแบรนด์ Sandy Cream นะคะ เป็นตัวแทนมาจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สร้างแบรนด์มาสิบปี แต่มาโด่งดังภายในสองเดือนยอดหลักล้านค่ะ
เห็นบอกว่าวันนี้รับสองรางวัลเลย
ใช่ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นและก็ยินดีกับสิ่งที่ได้รับ เพราะเราเป็นผู้ให้กับทีมงานให้เขามีเงินมีรายได้กับครอบครัวค่ะ
พูดถึงจุดเด่นในแบรนด์ Sandy Cream หน่อยค่ะว่าจุดเด่นของเราเป็นยังไงบ้าง
คือเราเริ่มต้นจากตอนแรกหนูว่าคิดว่าแค่ขายครีม แต่พอสองสามเดือนหลังอะหนูมาแบ่งปันว่าเฮ้ยหนูขายครีมมาสิบปีอะทำไมหนูไม่แบ่งปันพอมาแบ่งปันให้คนหายสิวหายฝ้าก็เลยสร้างทีมสามเดือนแตะหลักล้านทำให้สองสามเดือนในที่ผ่านมา ทุกคนมีรายได้เข้ากับครอบครัว ฉะนั้นหนูก็เลยบอกว่าคนหายสิวหายฝ้าจากแซนดี้ได้ค่ะ
แน่นอนว่าอ่าสำนักงานผลิตภัณฑ์ จะมีการแตกลายผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆออกมาด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะแตกยอดออกมาได้ตลอดเพราะว่ามากว่าสิบปีแล้ว
ค่ะส่วนใหญ่ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเป็นไปว่าเป็นอะไรไหมคะ
เป็นกับเครื่องสำอางออร์แกนิก
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนว่าจุดเด่นแล้วก็ ในขณะนี้มีการสร้างทีมสร้างกำแพงยังไงบ้างคะ
คือเราเริ่มต้นจากคนที่รักและศรัทธาในตัวน้องเฟิร์นก่อน และก็รักศรัทธาในผลิตภัณฑ์แซนดี้เข้ามาเรียนรู้ แล้วก็มาต่อเติมต่อยอดธุรกิจ อันนั้นคือจุดเริ่มต้นค่ะ
ถ้าใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายสามารถดูรายละเอียดได้ที่ไหนบ้างคะ
ติดต่อทางเพจ Sandy Cream ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีพี่ๆทีมงานคอยรับรองให้มีห้องสอนขายฟรี แม้กระทั่งแม่บ้านเลี้ยงลูกอ่อนก็สามารถทำได้ค่ะ
อาฝาก ดีแบบนี้แล้วกันนะคะ
สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนถ้ามีใจรักในการรักสวยรวยรอด แซนดี้เราพร้อมนำพาพวกคุณสวยรวยรอดแตะหลักล้านค่ะ ทุกๆเดือน